วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ วี พี ทีเด็ดของเราวันนี้ก็ต้องยอมพักไปก่อนนะครับ เหลาร้อยหลาให้ต่อที่นิวคาสเซิลครับราคาเม็ดเต็มถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับ สุดท้ายก็เป็นการเสมอกันไปในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งยิงออกนำก่อนด้วยนะครับ เหมือนจะมาแล้วนะครับ แต่ก็เป็นทางด้านของแบ็กเบิร์นครับสู้สุดใจครับตามมาตีเสมอได้นะครับ ก็ถือว่าต้องยอมแหละครับ สำหรับค่ำคืนนี้เนี่ย มาตามทีเด็ดกันต่อนะครับ ส่วนหน้าช่องครับก็ยังพอทำเงินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะลูตันทาวน์ไปถึง หก ประตูต่อสองนะครับสำหรับค่ำคืนนี้มีมาฝากกันเช่นเคยครับ สำหรับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน หก คู่นะครับในทางด้านของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี สอง คู่ เอฟ เอ คัพของอังกฤษนะครับรอบ สิบหก ทีมอีก สี่ คู่นะครับเนื้อเนื้อเน้นๆกันเลยนะครับคู่แรกเตะกันเที่ยงคืนนะครับซัสโซโลทีมท้ายตารางครับเปิดบ้านรับการเยือนของนาโปลีนะครับคู่ที่สองครับตีสองสี่สิบห้าจ่าฝูงอย่างอินเตอร์มิลานครับวันนี้เจอทีมฟอร์มแรงอย่างอตาลันต้านะครับไปดูทางด้านของ เอฟ เอ คัพสี่คู่ทีมใหญ่ทั้งนั้นครับค่ำคืนนี้ คู่แรกครับเชลซีกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเตะกันตีสองครึ่งตีสองสี่สิบห้าครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เปิดบ้านรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตีสองสี่สิบห้าเช่นเดียวกันวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการเยือนของไบรตันแล้วก็คู่ดึกครับตีสามตรงลิเวอร์พูลครับที่เพิ่งจะซิลแชมป์ลีกคัพมาหมาดๆนะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับลิเวอร์พูลก็ลุ้นอีกหนึ่งถ้วยนะครับหกคู่ครับค่ำคืนนี้อัดแน่นจัดเต็มกับเราครับเหลาร้อยหลาครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากรับทีเด็ด วี ไอ พี ของเหลาร้อยหลานะครับก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแจกให้กันทุกวันครับสำหรับทีเด็ด วี ไอ พี หนึ่งคู่นะครับแล้วก็สเต็ปหนึ่งชุดสามตัวนะครับสามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีซัสซูโลครับเปิดบ้านรับการเยือนของนาโปลีคู่นี้เจอกันมาช่วงหลังก็เป็นทางด้านของนาโปลีครับเอาชนะไปได้หกนัดในสิบนัดที่ผ่านมานะครับเสมอไปสามครับซัสซูโลชนะได้หนึ่งนัดนะครับ นัดล่าสุดเล่นกันในบ้านของนาโปลี นาโปลีชนะไป สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นนาโปลีบุกไปเยือนก็ชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับสี่นัดหลังนาโปลียิงไปถึงสิบสี่ลูกครับซัสซูโลยิงได้แค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับแฮนดิแคปเปิดมาหกอ่าเปิดมาสิบนัดนะครับซัสซูโลทำเงินไปสี่ครับนาโปลีทำเงินไปหกสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้าครับ ผลงานของเจ้าบ้านครับช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในลีกห้านัดหลังยังไม่ชนะใครนัดล่าสุดในแพ้กับเอมโปลีคาบ้านนะครับสองประตูต่อสามก่อนหน้านั้นไปเยือนอตาลันต้าแพ้ สามศูนย์ เสมอโตริโน่ครับแพ้โบโลญญาแพ้มอนซ่านะครับหกนัดหลังชนะหนึ่งก็เป็นการชนะใน การอุ่นเครื่องนะครับเสมอไปหนึ่งแพ้ถึงสี่นัดครับแฮนดิแคปเปิดมาห้านัดทำเงินไปได้แค่นัดเดียวครับแพ้ถึงสี่นัดนะครับในลีกเนี่ยยังไม่ทำเงินเลยครับในสี่นัดหลังสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำสองนะครับทางด้านของนาโปลีบ้างครับ เสมอมาสามนัดติดครับฟอร์มยังไม่ฟื้นนะครับนัดล่าสุดไปเยือนกายารีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นครับ เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเสมอกับบาร์เซโลนาไปในบ้านเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งเสมอกับเจนัวนะครับไปเยือนเอซีมิลานแพ้ หนึ่งศูนย์ ที่ชนะเนี่ยชนะเวโรนานะครับทีมท้ายตารางไปสองประตูต่อหนึ่งครับห้านัดชนะแค่หนึ่งนัดครับเสมอถึงสามนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับหกนัดหลังเนี่ยทำเงินนัดเดียวนะครับเสมอไปหนึ่งแพ้ถึงสี่นัดครับมาดูตารางคะแนนกันบ้างครับทางด้านของนาโปลีหล่นมาอยู่อันดับที่เก้าเลยนะครับหลังจากที่ฟอร์มย่ำแย่นะครับมีสามสิบเจ็ดคะแนนเท่านั้นซัสโซโลอยู่อันดับที่สิบแปดครับยังมีล้นหนีตกชั้นอยู่นะครับมียี่สิบคะแนนคะแนนเท่ากับเวโรนานะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมที่คะแนนเท่ากันก็คือกายารีครับเบียดบี้กันสนุกทีเดียวทีมพ้นโซนอันตรายเนี่ยมีทั้งอูดิเนเซ่โฟซิโนเน่ครับมียี่สิบสามคะแนนถ้าวันนี้ซัสโซโลมีแต้มเนี่ย เรียกว่าพ้นขีดอันตรายกันช่วงหนึ่งเลยครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างนาโปลีนะครับเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกน้ำขาวครับซัสโซโลสู้สุดใจแน่นอนครับสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำลบสิบน่าสนใจนะครับสำหรับสกอร์สูงของคู่นี้ครับ สู้กันเดือดทีเดียวแล้วก็มีประตูกันเกือบทุกนัดครับในช่วงหลังที่ผ่านมาไม่ต่ำกว่าสองลูกลุ้นเม็ดสามน่าจะได้อยู่นะครับแฮนดิแคปนี้ครับก็ยังมองว่านาโปลีครับต่อแค่ชื่อชั้นเท่านั้นนะครับแต่ซัสโซโลวันนี้วิ่งสุดใจแน่นอนทางด้านของตัวผู้เล่นเนี่ยซัสโซโลวันนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมา น้อยนะครับแต่ก็เป็นคนสำคัญทีเดียวทางด้านของนาโปลีวันนี้มาเต็มทีมครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่านาโปลีน่าจะเฉือนได้นะครับ ให้ต่อที่นาโปลีครับราคาครึ่งลูกน้ำขาวครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานจ่าฝูงครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอตาลันต้านะครับคู่นี้เจอกันมาสี่นัดหลังก็เป็นอินเตอร์มิลานครับชนะมารวดเลยนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านของอตาลันต้าอินเตอร์ชนะไป สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นบ้านของอินเตอร์นัดล่าสุดที่เล่นกันมีถึงห้าประตูนะครับอินเตอร์มิลานชนะไปสามประตูต่อสองบอลถ้วยอินเตอร์ก็ชนะได้ในบ้านครับสิบนัดหลังเจอกันครับอินเตอร์มิลานชนะถึงหกนัดนะครับเสมอกันไปสี่อตาลันต้ายังไม่ชนะอินเตอร์มิลานในสิบนัดหลังครับสถิตินี้น่าสนใจทีเดียวนะครับแฮนดิแคปเปิดมาสิบนัดอินเตอร์มิลานทำเงินหกครับอาตาลันต้าทำเงินไปสี่นะครับสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำสองแต่สองนัดล่าสุดครับมีเกินสามลูกทั้งนั้นเลยนะครับมาดูผลงานของอินเตอร์มิลานบ้างครับหกนัดหลังชนะรวดนะครับฟอร์มดีทั้งบอลถ้วยใหญ่บอลลีกนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเลเช่ชนะได้ถึง สี่ศูนย์ นัดนั้นก็จังหนับรับตังกันแบบเต็มๆนะครับก่อนหน้านั้นก็เอาชนะทางด้านของแอตเลติโกมาดริดไป หนึ่งศูนย์ นะครับในบ้านเล่นบอลลีกนะครับนัดล่าสุดชนะซาแลนิตาน่าไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับโอ้เรียกกันว่ายิงถล่มทลายครับช่วงนี้อินเตอร์มิลานนะครับ ยิงประตูทุกนัดครับหกนัดหลังเสียแค่สองประตูที่เหลือเก็บคลีนชีทมาได้สามนัดรวดแล้วนะครับแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดอินเตอร์ทำเงินทั้งหมดหกนัดเลยนะครับโอ้โห เรียกกันได้ว่าใครตามเนี่ยจุกเลยนะครับมาดูทางด้านของอตาลันต้าบ้างครับไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับสถิติหกนัดหลังชนะถึงห้านัดครับเสมอไปหนึ่งนัดก็คือนัดล่าสุดที่ไปเยือน เอ ซี มิลานนะครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นชนะซัสซูโล สามศูนย์ ครับเกมเยือนนัดล่าสุดที่ชนะเนี่ยชนะเจนัวสี่ประตูต่อหนึ่งครับในบ้านก็เก็บชัยชนะมาสามนัดติดครับไม่ว่าจะชนะลาซิโออูดิเนเซ่โฟรซิโนเน่เนี่ยโดนไปถึงห้าเม็ดครับแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินมาหกนัดเหมือนกันเลยนะครับนัดนี้มันแน่นอนนะครับ ตารางคะแนนครับ อินเตอร์มิลานยังนำเป็นจ่าฝูงครับห่างค่อนข้างที่จะไกลนะครับระยะห่างกับยูเว่ในเก้าคะแนนแล้วนะครับแล้วก็แข่งน้อยกว่าด้วยหนึ่งนัดนะครับทางด้านของอตาลันต้ายังมีลุ้นโซนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับอยู่อันดับที่ห้ามีสี่สิบหกคะแนนตามหลังโบโลญญาอยู่สองคะแนนถ้านัดนี้ได้แต้มนะครับก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่พอสมควรนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นอินเตอร์มิลานครับเปิดขาดมาที่ราคาครึ่งควบลูกกับหนึ่งลูกเต็มเลยนะครับครึ่งควบลูกเนี่ยน้ำขาวนะครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามน้ำเต็มคู่นี้ก็ยังมองว่าบอลมันค่อนข้างที่จะทันกันพอสมควรนะครับ ทางด้านของอินเตอร์มิลานถือว่าได้เปรียบครับเล่นในบ้านแล้วก็โอ้โหเปิดมาขาดทีเดียวนะครับ แฮนดิแคปก็ยังมองว่าอินเตอร์มิลานมีโอกาสที่จะเฉือนชนะอตาลันต้าได้นะครับแต่เหลาร้อยหลายังมองว่าคู่นี้เนี่ยถ้าอินเตอร์มิลานชนะอาจจะชนะแค่ลูกเดียวครับลูกที่สองน่าจะยากครับอตาลันต้าช่วงนี้ท็อปฟอร์มเหลือเกินนะครับให้รองที่อตาลันต้าครึ่งควบลูกหรือหนึ่งเม็ดเต็มน้ำบวกสิบก็ยังสวยอยู่ครับมาต่อกันที่ เอฟ เอ คัพของอังกฤษนะครับคู่แรกครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายเชลซีวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพ เชลซีกับลีดนัดล่าสุดที่เจอกันก็ย้อนไปปีที่แล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกเชลซีเล่นในบ้านเนี่ยชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นลีดส์ยูไนเต็ดชนะเชลซีได้ในบ้านครับ สามศูนย์ เจอกันมาเก้านัดครับเชลซีชนะไปหกเสมอไปสองครับลีดส์ยูไนเต็ดชนะไปหนึ่งนัดนะครับก็ถือว่ามันทีเดียวแหละครับสำหรับคู่นี้นะครับส่วนมากเชลซีก็ในบ้านเนี่ยชนะลีดส์ยูไนเต็ดมาแล้วสี่นัดติดนะครับเวลาเล่นในบ้านนะครับในบอลถ้วยที่เจอกันก็เป็นทางด้านของเชลซีครับชนะในลีกครับปี สองพันสิบสอง ครับห้าประตูต่อหนึ่งเลยสถิติของ เจ้าบ้านก่อนนะครับเชลซีนัดล่าสุดเล่นลีกครับนัดชิงชนะเลิศกับทางด้านของลิเวอร์พูลครับเล่นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเลยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปได้เชลซีก็อกหักครับเป็นแค่รองแชมป์เท่านั้นนะครับ โดนทีเด็ดเข้าไปนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับชนะคริสตัลพาเลซชนะแอสตันวิลล่าในเกมเยือนใน เอฟ เอ คัพที่ผ่านมานะครับทางด้านของเชลซีก็ผ่านมาได้ดีพอสมควรนะครับฟอร์มดีครับสำหรับถ้วยนี้ของเชลซีนะครับที่เหลือในพรีเมียร์ลีกแพ้วูฟแพ้ลิเวอร์พูลครับหกนัดหลังชนะสองเสมอสองแพ้สองแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินถึงสี่นัดครับ แพ้ไป สอง นัด สกอร์สูง สี่ สกอร์ต่ำสองนะครับ ทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดบ้างครับ ทีมฟอร์มแรงจากลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ ขยับขึ้นมาอยู่เป็นรองจ่าฝูงนะครับ นัดล่าสุดเจอจ่าฝูงอย่างเลสเตอร์เนี่ยพลิกกลับมาชนะได้นะครับ สามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ โดนเลสเตอร์นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ลีดส์ยูไนเต็ดรัวทีเดียว สาม เม็ดนะครับ เกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนพลีมัธชนะได้ สองศูนย์ นะครับ เยือนสวอนซีก็ชนะได้ สี่ศูนย์ สี่นัดหลังเสียไป หนึ่ง ประตูเท่านั้นนะครับ แต่ใน เอฟ เอ คัพเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีครับ ไปเยือนพลีมัธเสมอได้แค่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ เสมอกัน สองสอง แล้วก็ชนะจุดโทษมาได้นะครับ หกนัดหลังชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใคร แฮนดิแคปเปิดมา หก นัด ทำเงินไป ห้า ครับ แพ้ไป หนึ่ง นัด สกอร์สูง สาม สกอร์ต่ำสาม ครับ มาดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของเชลซีครับ ลีกเหนือกว่านะครับ คุณภาพทีมเหนือกว่าเปิดต่อมาที่ราคาเม็ดเต็มน้ำขาว สกอร์สูง สาม เม็ดเต็ม น้ำไม่เต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ราคารองอยู่ที่ สองครึ่งควบ สาม น้ำบวก สิบ เท่านั้น คู่นี้แฮนดิแคปยังมองว่าอาจจะเป็นสกอร์สูงได้เกิน สาม เม็ดนะครับ ราคาที่เปิดมาเชลซีถือว่า แพงครับสำหรับฟอร์มแบบนี้นะครับ แล้วก็เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกับลิเวอร์พูลมาด้วยนะครับ ถือว่าถ้าวันนี้ลีดส์ยูไนเต็ดยันได้อยู่ในครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังก็มีลุ้นนะครับสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าจะเป็นทีมรองบอลนะครับ แล้วก็เป็นทีมลีกล่างกว่าด้วยนะครับ คู่นี้ราคานี้ค่อนข้างที่จะน่ารองมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ลีดส์ยูไนเต็ดครับ ราคาเม็ดเต็มน้ำเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งน้ำบวกสิบ กินหูสักหนึ่งข้างก็ยังสวยอยู่ครับ ไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับ เป็นทางด้านของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ คู่นี้เจอกันมาในบ้านของ ฟอเรสต์ นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกปีที่แล้วครับ เป็นทางด้านของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ ชนะไปครับ สองประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ ก่อนหน้านั้น แมนยูชนะได้ในบ้านครับ สามสอง เกมเยือนที่แมนยูชนะได้ก็ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ไปเยือน ฟอเรสต์ ชนะได้ สองศูนย์ ในบอลถ้วยสถิติที่เจอกันนะครับ ก็เป็นทางด้านของแมนยูครับ ชนะได้ทั้งไปและกลับ สองศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ หกนัดหลังเจอกัน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ชนะได้หนึ่งครับ แมนยูชนะไปห้า แฮนดิแคปเปิดมา หก นัดครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ทำเงินไป สาม ครับ แมนยูทำเงินไป สี่ สกอร์สูง สี่ สกอร์ต่ำสอง คู่นี้ สอง นัดหลังเนี่ยมีถึง แปด ลูกนะครับ ยิงกันมันทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าเกมรุกค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันทั้งคู่ เกมรับย้วยเหมือนกันทั้งคู่ วันนี้ก็อาจจะมีประตูกันทั้งสองฝั่งครับ หกนัดหลังของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ มีชนะ หนึ่ง นัดนะครับ ในบ้านเนี่ยชนะเวสต์แฮมไป สองศูนย์ แต่นัดล่าสุดไปเยือนแอสตันวิลล่าครับ แพ้ไปถึง สี่ ประตูต่อสอง นะครับ ก่อนหน้านั้นก็แพ้นิวคาสเซิลไป สองสาม ใน เอฟ เอ คัพเนี่ยผ่านบริสตอลซิตี้มานะครับ เสมอ หนึ่งหนึ่ง เตะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แล้วก็เอาชนะจุดโทษมาได้นะครับ หก นัดหลังสถิติชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สาม แฮนดิแคปเปิดมา หก นัดทำเงิน สาม แพ้ สาม ครับ สกอร์สูง สาม สกอร์ต่ำสาม นะครับ มาดูทางด้านของแมนยูบ้างนะครับ เพิ่งจะสะดุดมานะครับ ในบ้านของตัวเองด้วยนะครับ แพ้ฟูลแลมไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ก่อนหน้านั้นฟอร์มดีเลยนะครับ ชนะรวดมา ห้า นัดติด ชนะลูตันทาวน์กับแอสตันวิลล่าเนี่ยสกอร์เดียวกันนะครับสองประตูต่อหนึ่งในบ้านเนี่ยชนะเวสต์แฮม สามศูนย์ ใน เอฟ เอ คัพครับไปเยือนนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับชนะได้สี่ประตูต่อสองนะครับ ก็ถือว่ายังเสียประตูให้กับทีมลีกล่างอยู่นะครับสำหรับแมนยูเนี่ยสกอร์สูงรวดครับเกินสามเม็ดทุกนัดนะครับ สถิติชนะห้าครับแพ้ไปหนึ่งแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินสี่แพ้ไปสองครับนัดหน้าของแมนยูเนี่ยนัดสำคัญนะครับต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกดาร์บี้เมืองแมนเชสเตอร์ครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นแมนยูครับเปิดต่อมาแค่ราคาปอปอน้ำลบสิบเท่านั้นนะครับน้ำเยอะกว่าทางด้านของฟอเรสต์ด้วยนะครับสกอร์สูงสองครึ่งควบสามน้ำลบสิบ สกอร์สูงน่าลุ้นมากกว่านะครับสำหรับคู่นี้ถือว่ามีใครสวนกลับโต้กลับเป็นประตูเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับคู่นี้ยังมองว่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับมีโอกาสนะครับเก้าสิบนาทีอาจจะยันเสมอได้แต่แมนยูครับมันยังมีทีเด็ดที่ขาดอยู่นะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ยจะสะดุดมานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเสี่ยงต่อไปที่แมนยูราคาปอปอครับเอาหูเข้าแรกหนึ่งข้างครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไบรตันนะครับ คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดพรีเมียร์ลีกเนี่ยกินกันไม่ลงนะครับบ้านไบรตันเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นไบรตันบุกมาเยือนชนะในบ้านวูฟเนี่ยสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับมีใบแดงค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้เล่นกันดุทีเดียวนะครับสิบนัดหลังเจอกันวูฟชนะสองครับเสมอกันไปสี่นัดทางด้านของไบรตันชนะได้ถึงสี่นัดครับแฮนดิแคปเปิดมาสิบนัดครับก็เป็นทางด้านของไบรตันถือสถิติที่เหนือกว่าทำเงินไปห้านัดเจ้ากันไปสองครับวูฟทำเงินไปสามสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำสามคู่นี้สกอร์สูงต่ำเนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควรวันไหนยิงกันเนี่ยโอ้เรียกกันว่าไม่ต่ำกว่าสามเม็ดนะครับ ยิงกันเยอะสุดก็หกเม็ดเลยนะครับสถิติครับทางด้านของวูฟแฮมป์ตันนัดล่าสุดฟอร์มดีครับเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนสเปอร์ชนะได้ สองหนึ่ง นะครับ ในบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ นะครับเจอเชลซีก็ชนะได้สองประตูต่อสี่ครับโอ้โห เรียกกันว่าทีมในลอนดอนเนี่ยชอบมากนะครับสำหรับวูฟหกนัดหลังชนะสี่ครับแพ้ไปสองแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินสามแพ้สามสกอร์สูงสามสกอร์ต่ำสามนะครับทางด้านของไบรตันบ้างนะครับ นัดล่าสุดเสมอกับเอเวอร์ตันในบ้านครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งมีใบแดงติดคาดโทษมาด้วยหนึ่งคนนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับฟอร์มระเบิดครับ ชนะไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ไปเยือนสเปอร์แพ้ สองหนึ่ง นะครับหกนัดหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินสามแพ้สามครับสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำหนึ่งนัดก็เป็นนัดล่าสุดนะครับที่เหลือเนี่ยสกอร์สูงทั้งนั้นเลยสำหรับทางด้านของไบรตันครับ บอลถ้วยครับคู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับปาดหัวตัวเท่ากันทีเดียวนะครับวูฟแฮมป์ตัน ราคาที่เปิดมานัดนี้เป็นทางด้านของราคาเสมอนะครับน้ำขาวเลยนะครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามน้ำขาวเช่นกันนะครับก็ถือว่าได้เปรียบอยู่บ้างครับเล่นในบ้านนะครับแต่ทางด้านของไบรตันชุดนี้มาเนี่ยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับกลับมาช่วยทีมกันเรียกว่าเกือบเต็มทีมนะครับมีเจ็บแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับแล้วก็มีคนโดนแบนไปทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันได้เปรียบเสียงเชียร์นะครับแล้วก็เป็นถ้วย เอฟ เอ คัพเนี่ยไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะครับฟอร์มล่าสุดก็ถือว่าดีนะครับเกมรุกเกมบุกค่อนข้างที่จะเข้าขากันทีเดียวเพราะฉะนั้นคู่นี้เสี่ยงต่อไปที่วูฟดีกว่าครับให้ต่อที่วูล์ฟแฮมป์ตันครับราคาเสมอน้ำขาวๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์ลีกคัพมานะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของเซาท์แฮมป์ตันทีมจากลีกล่างกว่านะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วเสมอกันในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันไปสี่ประตูต่อสี่ครับสุดมันเลยก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลชนะได้ในบ้านครับ สามหนึ่ง นะครับกินแฮนดิแคปมาได้ครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนมากก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับสิบนัดหลังเนี่ยชนะถึงแปดนัดนะครับเสมอไปหนึ่งนัดเซาท์แฮมป์ตันชนะได้หนึ่งนัดก็ย้อนไปปีสองพันยี่สิบเอ็ดเซาท์แฮมป์ตันชนะได้ในบ้านใน หนึ่งศูนย์ นะครับ แฮนดิแคปเปิดมาสิบนัดลิเวอร์พูลทำเงินไปหกครับแพ้ไปสี่สกอร์สูงแปดสกอร์ต่ำสองนะครับ สี่นัดหลังยิงไม่ต่ำกว่าสามเม็ดนะครับในแต่ละนัดแต่นัดล่าสุดแปดเม็ดไปเลยนะครับ มาดูสถิติกันบ้างครับลิเวอร์พูลนัดล่าสุดเล่นลีกครับก็ ชนะไปนะครับ รับถ้วยรางวัลไปอย่างสวยงามนะครับชนะใน การต่อเวลานะครับได้ฟานไดเลยครับมงทำประตูชัยไปนะครับก่อนหน้านั้นพรีเมียร์ลีกครับฟอร์มสุดยอดครับยิงไม่ต่ำกว่า สามลูกมาสามนัดแล้วนะครับนัดล่าสุดก็ชนะลูตันทาวน์ไปในบ้านใน สี่หนึ่ง ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดชนะได้ สี่หนึ่ง ชนะเบิร์นสลีย์ สามหนึ่ง ที่แพ้เนี่ยไปเยือนอาร์เซนอลครับแพ้ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะเชลซีด้วยสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ หกนัดหลังชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับสำหรับลิเวอร์พูลแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินสามแพ้สามสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำหนึ่งนะครับ นัดหน้าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องไปเยือนทางด้านของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับหลังจากนั้นไปเตะยูโรป้าไปเยือนสปาร์ตาปรากนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่สิบมีนานะครับ ติดตามกันได้เลยนะครับลุ้นถึงสี่ถ้วยครับฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลครับ อนาคตสดใสทีเดียวนะครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันบ้างครับสถิตินัดล่าสุด ผลงานไม่ดีในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ นัดล่าสุดแพ้มิลวอร์คาบ้านครับ สองหนึ่ง แพ้เฮาซิตี้คาบ้านเช่นกันนะครับสองประตูต่อหนึ่งเกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนเวสต์บรอมบริชอัลเบียนครับชนะได้ สองศูนย์ ไปเยือนบริสตอลซิตี้แพ้ สามหนึ่ง นะครับใน เอฟ เอ คัพเนี่ยผ่านวัตฟอร์ดมานะครับเซาแฮมป์ตันชนะได้ในบ้านในสามประตูต่อศูนย์ หกนัดหลังชนะสามเสมอ แพ้ไปสามนะครับไม่มีเสมอ แฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินไปสามครับแพ้สามเช่นกันสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำหนึ่งครับราคาคู่นี้เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกนะครับน้ำขาวสกอร์สูงสามลูกควบสามลูกครึ่งครับน้ำเต็ม เล็งสูงไว้เนี่ยโอ้โหถือว่าไกลเลยนะครับสำหรับคู่นี้ลิเวอร์พูลเปิดต่อมายังไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ครับแต่ราคาเนี่ยมันน่าลงทุนนะครับชนะใน เก้าสิบ นาทีก็ถือว่าทำเงินกินหูมาข้างหนึ่งก็ยังพอไหวนะครับ วันนี้ต้องวัดใจเจเก้นครอปนะครับว่าจะสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามยังไงนะครับลิเวอร์พูลเตะกับเชลซีมาในนัดชิงชนะเลิศลีกคัพเนี่ย ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับซัมตันได้พักมากกว่าด้วยนะครับหนึ่งวันทางด้านของลิเวอร์พูลก็ถือว่าน่าสนใจนะครับในราคานี้วันนี้ถ้ามีตัวผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะขนตัวผู้เล่น ตัวจริงลงสนามกันเยอะครับแล้วก็ได้อลิซงเบเกอร์วันนี้น่าจะมาเฝ้าเสาได้นะครับหลังจากที่เคลิเฮอร์เนี่ยฟอร์มดีจัดนะครับก็ได้รางวัลไปนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลในบ้านนะครับเก้าสิบ นาทีน่าจะเฉือนชนะได้ให้ต่อที่ลิเวอร์พูลครับบูสุดใจที่ ครึ่งควบลูกครับน้ำขาวๆสวยๆครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้หกคู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับกันโชเซอาอิตาลีครับซัสเซาโล่กับนาโปลีนาโปลีฟอร์มย่ำแย่มาหลายนัดแต่นัดนี้เปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกเท่านั้นนะครับแล้วก็ไหลลงเหลือครึ่งลูก ก็ถือว่าไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ครับแต่ก็น่าต่อมากกว่านะครับซัสเซาโล่ในบ้านถ้ามีหนึ่งแต้มพ้นโซนตกชั้นนะครับ แต่ก็ยังเชื่อว่าทีเด็ดนาโปลียังมีอยู่ครับให้ต่อที่นาโปลีครับราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกนะครับ คู่ต่อไปครับอินเตอร์มิลานกับอตาลันต้าครับอินเตอร์เล่นในบ้านเปิดต่อมาแพงเลยนะครับทีมฟอร์มแรงอย่างอตาลันต้าวันนี้เป็นรองเยอะเลยนะครับถึงหนึ่งช่วงตัวราคาสูงสุดนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้ครับอตาลันต้า น่าจะแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับรอเจ้ารอเจี๊ยดีกว่าเพราะฉะนั้นให้รองที่อาตาลันต้าครับคู่นี้ราคาเม็ดเต็มหรือครึ่งควบลูกเอาหูเข้าแลกครับ เอฟเอคัพอังกฤษนะครับเชลซีกับลีดยูไนเต็ดเชลซีเตะกับลิเวอร์พูลนัดชิงคาราบาวคัพมาวันนี้เนี่ยถ้าลีดยันอยู่ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังเชลซีก็ต้องมาดูครับว่าเรี่ยวแรงเนี่ยจะเหลือหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ลีดยูไนเต็ดครับราคาหนึ่งเม็ดเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ต่อไปครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์กับแมนยูนะครับเป็นแมนยูครับเปิดต่อมาแค่ราคาปอปอเท่านั้นครับ เจอกันมาล่าสุดในน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เนี่ยก็เป็นทางด้านของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับชนะไปได้นะครับก็ถือว่าปราบเซียนกันพอสมควรแมนยูไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเทนฮากจะคิดยังไงแล้วก็จะขนผู้เล่นจัดชุดไหนลงสนามครับเดายากจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้ แต่ก็ยังเชื่อว่าครับทีเด็ดที่ขาดคุณภาพตัวผู้เล่นของแมนยูดีกว่าให้ต่อที่แมนยูครับราคาปอปอครับ อีกหนึ่งคู่ครับปาดหัวตัวเท่าครับสำหรับคู่นี้วูล์ฟแฮมป์ตันเจอกับทางด้านของไบรตันนะครับไบรตันช่วงหลังก็ฟอร์มมาดีครับแต่วันไหนสะดุดเนี่ยเรียกว่าท่วมเลยนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันช่วงหลังเล่นในบ้านฟอร์มดีแล้วก็เล่นกันเข้าขามากขึ้นนะครับตัวผู้เล่นอยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นตาวเล่นะครับโอ้โหที่กระชากลากเลื้อยมันพอสมควรแต่กองหลังก็ยังมีรอยรั่วอยู่นะครับ เล่นในบ้านก็ถือว่ามีขวัญและกำลังใจครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่วูฟราคาเสมอครับ คู่สุดท้ายครับลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับลิเวอร์พูลเพิ่งฉลองแชมป์มาในลีกครับวันนี้เปิดต่อมาแค่ครึ่งควบลูกถึงหนึ่งเม็ดเต็มเท่านั้นเองนะครับราคาเปิดแรกเนี่ยอยู่ที่ลูกครึ่งเลยนะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์แหละครับสำหรับคู่นี้ ก็ต้องมาดูกันหน้างานอีกทีแหละครับว่าลิเวอร์พูลวันนี้เนี่ยจะจัดการยังไงนะครับสำหรับผู้เล่น กำลังพลที่จะขนลงสนามในวันนี้ซัมตันมาสู้สุดใจแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกไปที่ลิเวอร์พูลก่อนละกันนะครับให้ต่อที่ลิเวอร์พูลครับราคาหนึ่งเม็ดเต็มหรือครึ่งควบลูกครับจังหนับครบหกคู่ครับค่ำคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับช่องทางของเราเหลาร้อยหลานะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับเซียนๆท่านไหนสนใจจะเข้ารับทีเด็ดของเหลาร้อยหลานะครับก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ไลน์แอดของเราครับ แอดไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับวันนี้ก็มาติดตามดูนะว่าเหลาร้อยหลาเนี่ยจะให้ทีเด็ดอะไรให้จังหนับนะครับ สำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ